สวัสดีครับผมสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องปองปายพุทธสุขุสุคนเด้อครับผม วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการตำแตง ให้น้ำเป็นสีแดงใจไวครับพี่น้องเป็นวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆครับพี่น้อง แบบแซ่บๆนัวๆนั่นเองครับพี่น้องนี่ครับ เครื่องปรุงกับเครื่องปรุงเครื่องตำเด้อครับพี่น้องก็สิมีพริกสดสุกเด้อครับผมแล้วก็เป็นพริกแห้งมะเขือเทศมะนาวครับผมต้นหอมน้ำปลาแล้วก็ชูรสนั่นเองเกลือ น้ำปลาร้าครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนั่นเองครับพี่น้อง นี่ครับเขาก็ใส่ลงไปจังซี่แหละครับพี่น้องผสมผสานกันลงไป อันดับแรกเขาต้อง ตำพริกโขลกพริกให้ละเอียดก่อนครับ นี่ครับพวก เครื่องปรุงเขาก็ใส่ลงไปประมาณนี้ครับพี่น้องเป็นวิธีการเทการทำยังไงครับมะเขือเทศก็เลือกใส่มะเขือเทศสุกเด้อครับพี่น้องน้ำจังสิเป็นสีแดงนั่นเองครับพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนน้ำตาลปี๊บนี่เฮามักหวานเราก็สามารถใส่ลงไปได้ครับพี่น้อง อย่างละคนบ่กินหวานก็ใส่ลงไปหน่อยนึงเด้อครับผมหรือว่าบ่ใส่เลยก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าในน้ำ ของไอ้ปลาร้าน่ะมันก็มีความนัวความหวานอยู่แล้วนะครับพี่น้องนี่ครับตำเรียบร้อยครับพี่น้อง ซ้ำนี้ครับเป็นวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆนะพี่น้องเฮาก็ซิมเบิ่งครับขาดหยังเกินหยังบ่พอหยังเฮาก็ค่อย ใส่ลงไปครับพี่น้องเป็นการเฮ็ดการทำง่ายๆเด้อครับผม การตำแตงให้เป็นน้ำสีแดงใจวาย รสชาติบอกว่าแซ่บชัวนัวแห้งอีหลีครับพี่น้องนี่เป็นวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ พริกสดสุกครับพี่น้องแล้วก็พริกแห้ง มะเขือเทศสุกนี่ซ้ำนี่น้ำมันก็เป็นสีแดงแล้วครับพี่น้อง น้ำแซ่บน้ำนัวครับสดกระแซ่บข้าวเหนียวจ้ำกระแซ่บครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ เป็นจังได สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง สีแดงใจวายครับผม รสชาติ เผ็ด เปรี้ยวหวานนัวสรุปแล้วก็แซ่บแห้งครับพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาไปทำตามได้เด้อครับพี่น้องตำกินแบบแซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง ตำกินกับข้าวก็ได้ตำกินส้มก็ได้ครับพี่น้องแล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่ผู้มักครับพี่น้อง นี่สีสันพุ่น แซ่บแห้งครับพี่น้อง เป็นวิธีการเฮ็ดการทำตำแตงแบบง่ายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ โอเคเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดไปเพียงเท่านี้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมกดติดตามขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิป ไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม สบายดี